วันนี้เราจะทำภารกิจส่งฟรีแลกไอจีครับทุกคน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมาเร็วเอาให้ตังค์ด้วยร้อยหนึ่งมา
เอาคุย
ก่อนอื่นร้อยหนึ่งให้เลย
เอาคืนไหม
ชอบผู้ชายแบบไหนอะไรเงี้ย
อาจจะเสื้อดำ
น้อง
เสื้อดำมีเยอะมีเยอะ
อ๋อเซรามีใช่เต็มมอเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่า รักทุกท่านด้วยนะครับมีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่ากันอีกแล้วนะครับผมนี่สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเราก็อยู่กันที่หลังมหาวิทยาลัยกรุงเทพซึ่งวันนี้เป็นวัน open house นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 30 แล้วนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยเราก็ถ่ายกันไปพอสมควรนะเออถ้าใส่ชุด 2 ชุดก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับต่อวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราอยู่ในงาน open house นะ นี่ดูข้างหลังดิคือแบบรถเยอะจัดอะคือไม่รู้เขามากันทำอะไรกันนะครับเนี่ย 60-70 คัน วันนี้แน่นอนว่าแผนการของเราเนี่ยครับมาอยู่แล้วนะครับทุกคน 300กะลาดลายรถเท่ๆแบบนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับคันนี้ราคาโคตรดี แต่แผนการของเราวันนี้มาสิอ่ะเดี๋ยวให้ออกช่องด้วยมา ชื่ออะไรครับ
พี่เจมส์ครับผม
ถ้าเราจะ act ทำไมล่ะ
ไม่ได้แอคเขิน
อ๋อต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขินกล้องอายกล้อง แล้วก็แบบต้องหาคนที่มาเขินด้วยกัน
อ่าได้
เออก็วันนี้เราจะทำภารกิจส่งฟรีแลกไอจีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าวันนี้เราจะได้เหยื่อกี่คน วันนี้เขามาทำอะไรกันตรงเนี้ย
นั่งเล่นนั่งเล่นพูดคุยใช่
มานั่งเล่นเหรอ เยอะแยะเลยเนาะ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมทุกคนกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราออกไปปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรากันดีกว่า ไป ไป ไปเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังหาเหยื่อไง ตรงนี้เหรอเฮ้ยหรือว่าหรือว่าตรงนี้เท่ดีวะ
ได้หมดเลย ตรงนี้เท่ดีกว่าไป
ตรงนี้เท่เหรอ โอเค
โอ้ย คนมันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขินจัดนะทุกคน เอาบอกตรงแล้วเวลาทำคอนเทนต์นี้ผมแบบเขินคนมากนะ
อุ้ยอุ้ยตรงนี้เยอะมึงอุ้ยตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ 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 คนกำลังลงเยอะเลย จอดจอดจอด
เอาดิชูป้ายดิ
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเชี่ยกูเขินคนว่ะ
ตรงนี้เหรอ
มาหนึ่ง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 หาคนหาคนเฮียมีเป้าหมายให้เราปะวะ
ไม่มีไม่มีดีๆอุ้ยพี่
มีเป้าหมายให้เราปะเอาดิเอาเอาดิเอาเอาดิเอา
เอาดีไป เขิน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 ส่งฟรีแรกไอจีไปไหมมีใครไปไหม มีใครไปเปล่าไปเปล่าเราอะไปไหมไปเปล่า
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมาเร็วเอาให้ตังค์ด้วยร้อยหนึ่งมา เอาให้เอาให้ให้ก่อนครับร้อยหนึ่งเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ให้ได้ความความน่ารักด้วยนะ จอดดิครับ คุณกล้าหรือเปล่าล่ะ ผมขับปอร์เช่นะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อใบหมอนค่ะ
ใบบอลเหรออยู่มอะไรครับ
อยู่มห้าค่ะ
มห้าเหรอ
ใช่
ทำไมหน้าเด็กจังก็น้องอยู่มห้าไง
ก็ต้องอยู่อ่ะ
แล้วคิดว่าพี่อยู่ปีไหน อายุเท่าไหร่ดีวะ
น่าจะประมาณ
ลองดูลองดูหน้า
ยี่สิบสอง
ทำไมทายถูกอ่ะ
ยี่สิบสองใช่ปะ
เออใช่
จริงปะ
เออ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาแล้วรู้ได้ไงล่ะรู้จักพี่เหรอ
ไม่ หนูไม่รู้
เอา
อ้าวจริงเหรอวะเนี่ยเอ้ย
ใช่
หนูพูดเล่นนะเนี่ยเอ้ย
เคยนั่งรถร้อนๆแบบนี้ไหมครับ
เอ้ยไม่ร้อนค่ะ เย็นอยู่สบายสบายใช
เย็นอยู่ใช่ไหม อันนี้เรามาจากไหนครับเนี่ย
่ มาจากพระรามสองค่ะ
พระรามสองอุ๊ยอยู่ไกลเนาะ
ใช่ หนูนั่งรถมาไกลมาก
อยู่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
ทวีทาบางขุนเทียนค่ะ
ทวิทาบางเขน
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนโอเค
ใช่
อันนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
กำลังจะออกไปหน้ามอค่ะ
โอ้แล้วก็คือเราก็ทิ้งเพื่อนเลยหรือยังไง
ก็เพื่อนบอกว่าเอาไปเลยไปเลยก็เลยบอก
ก็คือเดี๋ยวเพื่อนตามไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
อ่าถูกโอเคเนี่ยตอนนี้พี่ไปส่งเราตรงเราจะไปส่งตรงไหนเนี่ย
ตึกวิศวะก็ได้ค่ะพอดี
เอาตรงวิศวะตรงนี้นะ
อ่าใช่
โอเคจ้า อ่าตรงนี้แล้วก็ได้ตรงที่รอรถนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะขอบคุณ
ไว้เจอกันนะอย่าลืมกดตามติดตามพี่มานะ
ได้ค่ะ
และไอจีชื่ออะไรยังไม่ได้เปิดวาร์ปเลย
อ่าได้ เดี๋ยวไม่หนูจำไม่ได้ ชื่อจริงหนูยาว S E C R 9 T L I F E O F O N
ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมมากด follow ช่องพี่ด้วยนะ โมโตพาซาจำเอาไว้โมโตพาซา
Look at my face and what did you see? I know you like you
บ๊ายบายอย่าลืมบอกเพื่อนล่ะ
like.
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะ เราหาเหยื่อรายต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยบิ๊กไบค์ไปเยอะจังวะ
จริงเยอะมากกว่านี้หกสิบเจ็ดสิบคัน
เออตัวตัวได้หมดอะตรงนี้ตัวตัวได้หมดอะแค่นั้นแหละ
เอาไปไปเวนั้นละละ
พร้อมบวกอะไอพวกบิ๊กไบค์อะเนาะ
ใช่
คือบวกได้หมดเลย
อืมสิ
ยิ่งขับ MT09 อะไรเงี้ยบวกได้หมด
ไม่ใช่สิเราต้องใจเย็นๆนะ
คือต้องบอกนะทุกคนว่าวันเนี้ยเป็นวันเสาร์ทุกคน แต่ว่าจริงๆเมื่อวานเหมือนจะคนเยอะกว่านี้เนาะหรือว่าวันนี้คนเยอะกว่าวะ
เมื่อวานคนเยอะกว่า
อืมเพราะว่ามากับมอเนาะ
ใช่ เด็กไม่ค่อยอยากเรียนไงวันศุกร์อ่ะนี่วันเสาร์เด็กก็นอนอยู่ห้อง
ใช่ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์กันมา เอ้าอ่ะเปิดวาร์ปหน่อยอ่ะผู้ช่วยตากล้องวันนี้
ดูว่า underscore J M E M I E J M E
อ่าไปกดติดตามกันได้นะครับสาวๆคนไหนอยากเล่นกับไฟก็ลองดู
You in the mood. I been running, came out gunning, stop the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on a earth till they put me in it.
เอาผู้เอาแล้วผู้หญิงผู้หญิงแล้ว
ครับ
มีคนมาขึ้นไหมพี่
รออยู่เนี่ย
รับแต่สาวป่ะเนี่ย
ได้หมด
จริงปะ
สนใจปะล่ะ
ได้
ขึ้นมา
คือแบบจริง ๆ ก็ตามหาพี่นานแล้วนะ
เอาใช่เหรอ อันนี้ อันนี้ อันนี้รู้จักพี่เหรอ
รู้จัก
เราติดตามพี่จากไหนล่ะ
YouTube ครับ
ใช่เหรอ YouTube เหรอ อันนี้เราอยู่ปีไหนครับ
ใช่ใช่พี่หนึ่งครับ
ปีหนึ่งเหรอ อยู่เรียนที่นี่เหรอ
ใช่
โห
อยู่ Econ
อยู่ อยู่คณะอะไรนะ
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เรียนเรียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
การลงทุนนะ
การลงทุนนะมีความรู้ดีอย่างเงี้ย
อาจจะยัง อาจจะยัง อาจจะยัง
แล้วปกติเป็นคนเราเป็นคนแบบว่าชอบแบบว่ารถสปงรถสปอร์ตอย่างงี้ปะ
ชอบ
ชอบเลยเหรอ
เคยได้ตังค์ถึงจริงๆก็ซื้อ
เออหมายถึงชอบรถ
ชอบรถ
เออ อย่าเล่นว่าชอบพี่ละกัน
อ่า
เฮ้ยเนี่ยเอ้ยเปิดวาร์ปก่อนสิไม่ได้เปิดวาร์ปเลยเรากำลังแบบทำคอนเทนต์เปิดวาร์ป
อ๋อ โอเค ว่า 4n underscore ครับ แล้วก็
สี่ N
4n
สี่ N สี่ตัว
ตัวเดียว
สี่แล้วก็ N
ก็คือ 4n
เออ แล้วก็ underscore
แล้วก็ underscore
เออ แล้วก็
i n แล้วก็ b a d
โอเค อันนี้ติดตามพี่มานานยัง
นี่ตั้งแต่มสามอ่ะ
ตั้งแต่มสามตอนนี้อยู่ปีหนึ่งแล้วอะนะ
ใช่
แล้วจะติดตามนานเลยขนาดนั้นล่ะ
อ้าว ชอบไง
แล้วไหนเพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนแล้วอะอีกคนนึงอะ
อ้าวผมไม่รู้ผมไม่ได้มากับเขา
เอาเหรอ เอานึกว่าแฟนเรา
ไม่ไม่ใช่
เอาแล้วเรามีแฟนยังอะเอาโสดเหรออืมเฮ้ยมีอะไรเด็ดๆแถวนี้ปะ
โสดครับ โสดครับ อาจจะยัง
เหรอ
อ่ะขโมยไม้กันเลยนะ
เฮ้ยลองเปิดประตูดีๆนะระวังรถ
ขโมยไม้เลยนะพี่
ไอ้ปะเอ้ยไมค์พี่เอ้ยเชี่ยเกือบลืมไมค์ไม่รู้ไหมเมื่อวานพี่ลืมไมค์ด้วยนะ ได้เลยพี่จะดูแลอย่างดี สัญญาว่าจะไม่ให้ลำบาก อ่ะดูก่อนอื่นร้อยหนึ่งให้เลย
เอาคืนไหม
ไม่ไม่เอาไปเลยไปเลยไปเลย อ่ะเดี๋ยวติดไมค์พี่ด้วยนะ โอเค อันนี้เราให้พี่ไปส่งไหนเนี่ย
ไปตึกนิเทศค่ะ
ไปถึงนิเทศนะ เจอกันจ้า เดี๋ยวพี่ไปส่งถึงที่ไม่ต้องห่วงเราเรียนที่ไหนอะ
มปลาย
เอาเรียนมาปลายเหรอ เรียนอินเตอร์เหรอ อินเตอร์อ่าว่าอยู่ เด็กอินเตอร์เขาจะชอบแบบเป็น feel นี้นะ แบบเป็นพี่รู้เลยว่าเป็นเด็กอินเตอร์ใช่
ใช่เหรอ หนูมาเด็กไทยจะตาย
เราพูดภาษา เราพูดภาษาอังกฤษเป็นปะพูด
โคตรโหดอ่ะ
เอาใช่เหรอเราพูดให้ฟังกันดิ
บอกเลย พูดอะไรอ่ะ พี่พูดเป็นไหม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่องโมโตพาซ่าอ่ะฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
Hi everyone. Today we're with Motoplaza. I would like you guys to subscribe subscribe to this channel, please.
ว้ายสำเนียงดีมากเอาตบมือ
Thank you.
เห็นว่าพี่ดูออกว่าแบบเป็นอินเตอร์อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้เรามาหาเพื่อนหรือแบบมาดูอะไร
หนูมากับเพื่อนนะ
เอามากับเพื่อน ชอบกูแต่ชอบสำเนียงอะทำยังไงให้ได้สำเนียงเงี้ยสอนพี่หน่อยได้ปะ
หนูไม่รู้
อะไรแป๊บนึงนะอ่ะสมมติพี่จะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม
อือฮะ
Hello my name is อันนี้เรียนไม่ได้ใช่ไหม
อาจจะยัง
อาจจะยัง Hello my name is British
อืมใช่อันนี้ได้
อ่ะไม่ไม่ได้เหรอ
อันนี้ได้ อันนี้ได้ Okay guys, now we're heading to the Communication Arts faculty and let's see how it's gonna go.
Yeah I go to school by bus every day อ่ะ อันนี้เราสถานะเป็นไงบ้างครับ
หนูโสด
โสดเหรอ
ใช่
เอาดีๆแล้ว
อยากมีคนมาจีบอ่ะ
เอาแล้วแล้วเล่นอินเตอร์อย่างเงี้ยผู้ชายผู้ชายเป็น feel ไหนอะ
เกรียนเกียร์ทั้งนั้นอ่ะ
ผู้ชายก็จะ ใช่เหรอ
อืม
ค่าเทอมแพงปะเท่าไหร่
สองแสนได้อ่ะ
โอ้ดีอ่ะถ้า
หนูอยู่หอด้วยประมาณสองแสนแปดต่อเทอมอ่ะ
แสดงว่าที่บ้านก็พร้อม support พี่เหมือนกันใช่ไหม
ก็ได้อยู่
Dulce de leche, venga para aquí.
พี่อายุเท่าไหร่
ทายทายอ่ะ ดูจากหน้า
ยี่สิบสองเลย
เอาแล้วทำไมทายถูกอ่ะ
ก็หนูเก่ง
อ้าวขอบคุณครับ
ก็หนูเก่ง
อันนี้อย่าไปลืม subscribe พี่ด้วยนะ
ได้ ช่องชื่ออะไรอะ
TikTok อ่ะ TikTok โมโตใช่
โมโตพาซ่าหนูจะลงช่องไหมเนี่ย
TikTok ชื่อโมโตพาซ่า
อยากลงอ่ะ
ถ่ายเลยถ่ายได้ อ่า แจกวาร์ปนะครับ ไปกดติดตามกันนะ
โสดนะคะ
โสดนะครับ สเปคเออเริ่มถามสเปคเลยสเปคชอบผู้ชายแบบไหนเนี่ย
เอาแบบขาวตี๋ก็ได้หนุ่มหนุ่มฝอก็ได้ได้หมดอะ
ขาวตี๋นะ หนุ่มฝอสายตี๋ได้หมดเออ
อือฮึ
แล้วหนุ่มเข้มแบบพี่ล่ะไม่มีสิทธิ์แล้วดิ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ขอคนเรียนเก่งก็พอ
โอเค พี่ได้อุ้ยพี่ได้เกรดเฉลี่ยที่นี่แปดเอ้ยสามจุดแปดสองเลยนะ
เอ้ยอันนี้ดี อันนี้ดี
เดี๋ยวพี่ส่งตรงที่รอรถนะ
ได้ค่ะ
เราลงรถได้เนาะ
Look, all of my friends going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me. I know I'm God's son, y'all can phase me. I'm too dope like I'm back in the 80s. Okay, call me and I'm gon' slide. Pull up with me for a hell of a.
สวัสดีครับผมอันนี้น้องชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ น้ำขิงค่ะ
ชื่อน้ำขิง อันนี้อยู่มอะไรครับเนี่ย
อยู่ม .6 ค่ะ
มหกโรงเรียนอะไร ลืมถามเลย
สะอาดค่ะ จาก
โรงเรียนสะอาด
ชุมพร
สะอาดชุมพร แล้วอยู่ชุมพรเลยเหรอ
ใช่
แล้วเราตั้งใจว่าจะเรียนที่ไหน
ที่มอกรุงเทพค่ะ
อุ้ยพี่ก็เรียนมอกรุงเทพพี่เรียนคณะนิเทศศาสตร์สาขา broadcast คิดว่าพี่อายุเท่าไหร่ ดูจากหน้า
ยี่สิบเอ็ด
น้องก็พูดเกินไป น้องจะเอาอะไรอีกพูดมาสิ <laughs> อ่ะเราอยากเข้าคณะอะไรดีกว่า
ภาพยนตร์ค่ะ
เอาภาพยนตร์สเปคเราเป็นคนแบบไหน
ใช่
อยากรู้ว่าเด็กสมัยนี้แบบชอบผู้ชายแบบไหนอะไรเงี้ย
แบบสูง
สูง
แล้วก็ใส่แต่เสื้อดำ
น้อง
เสื้อดำมีเยอะมีเยอะ
อ๋อใช่ละมีใช่เต็มมอเลยใช่อย่ามาเล่นกับไฟเนาะโอเคอ่ะต่อไปมา
ใช่มัน อย่ามาเรียกไฟ ก็แบบเป็นคน friendly น่ารัก
อ๋อเฟนนี่น่ารัก เอาน้องแต่น้องกดติดตามพี่หรือเปล่า เมื่อกี้ให้เงินน้องไปห้าร้อยนะครับ ใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูใน TikTok
ใช่ไหมใช่อันนี้ไหม
ใช่ คนนี้แหละ
อ่ะฟอเลย
เฮ้ย ขอบคุณครับ นี่เสียดายนะเนี่ยถ้าน้องฟอ
เอ้ยหนูน่าจะเคยเห็นนะ
ใช่เหรอ
ใช่
หน้ามันไม่เหมือนหรอหรือยังไง
เหมือน
หรอ
อ๋อใช่หนูชอบดูพวกรถใช่หนูจำได้
ใช่ไหมล่ะ
ใช่หนูเคยเห็น
เอาดีๆ อ่ะเดี๋ยวพี่วนกลับไปส่งดีกว่า เพราะว่ารบกวนเวลาน้องมาเยอะละเฮ้ย วาร์ปยังไม่ได้แจกเลยอ่ะ
ใช่ IG นะคะ nk underscore p a w a r i s a ค่ะ
เอ อ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอมมี่ค่ะ
เอมมี่เหรอ อันนี้สถานะเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ใช่ สถานะโสดไม่มีคนคุยเลยค่ะ
เอาดีๆโสดเหรอ
โสดไม่มีคนคุยด้วยศูนย์คนไม่มีเลย
แล้วสเปคเราเป็นยังไงเหรอ
สเปคชอบคนตี๋สูงร้อยแปดสิบแต่ไม่ตี๋ก็ได้แต่ว่าขอหล่อๆใช่
อ๋อ แล้ว คือเขาต้องใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
สีอะไรก็ได้ โดยเฉพาะสีดำก็ยิ่งชอบเลยอุ๊ย
เออ แล้วเขาจะใส่แว่นปะ
ใส่
Can't make a promise, but I do my best. 25 sitting on 25 racks. Just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. That's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet. Yeah, that's a guarantee. King of the city, man, they knowing that it's me. A damn year still doing it with ease, cause it ain't that hard when you talking about me.
โอเคจ้าขึ้นมาเลย แล้วตื่นเต้นเหรอ
ใช่ หนูชอบปอร์เช่มาก
ใช่เหรอ ไปกันเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวพาขับไปวนหลังมอเล่นๆ ใกล้ๆ ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้หมดเลยนะเต็มที่เลยนะก็เดินกดติดตามช่องพี่หรือเปล่า ปกติเราชอบความเร็วไหม
ชอบค่ะชอบ
ชอบเหรอ
ใช่
ว้ายเอาฝาก warp หน่อยครับฝาก warp หน่อยไหนไหนก็ขึ้นมาแล้วฝาก warp หน่อยเร็ว
เอ่อ underscore D A I R Y dot P H I D A A ค่ะ
เออไปกดติดตามน้องกันด้วยนะครับ เมื่อกี้ต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยเขาจะขึ้นแต่ว่าตอนนั้นมีอีกสองคิวไงก็เลยให้น้องมารอหลังนี่แหละเนี่ย private เลยไม่ต้องมีใครมาแย่งด้วย
ตอนแรกหนูไม่กล้าเลย เพราะแบบเกรงใจพี่
ไม่เป็นไร วันนี้พี่มา X กับ 300กะลัดไลฟ์มอบความสุขให้น้องๆอยู่แล้ว แล้วปกติเราเป็นคนชอบรถเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นคนชอบรถ
ชอบมีรุ่นในใจไหมที่แบบว่าชอบ
ก็จะเป็นปอร์เช่ค่ะ BM ใช่
อ่าปอร์เช่ BM
ใช่
อุ้ยหายากนะผู้หญิงชอบรถอ่ะ เอ้า แล้วเราจะเข้าไปได้ไงหรอ แล้วดูถนนดิ ถนนพังหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปกลับรถตรงนู้นดีกว่าขับรถเป็นปะ
ไม่เป็นค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ให้ขับ
อุ้ย
เราเล่น โมโตพาซ่านะ อย่าลืมนะ
อ๋อใช่หนูน่าจะเห็นพี่ผ่านๆบ่อยมากแบบอุ้ยรถพี่สวยมาก
จริง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยากจะบอกว่าเหนื่อยนะ แต่ว่าเห็นน้องๆมีความสุข ผมก็มีความสุข มานี่สิ
โอเควันนี้เหรอ
เป็นไงบ้างครับโอเพ่นเฮาวันนี้
ผมว่าวันนี้
ระวังท่อ
เอาเหรอ open house วันนี้บอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็รถเยอะมากสุดๆใช่ใช่แล้วบอกยังไม่หมดเลยนะ
ใช่ อันนี้เริ่มออกกันไปแล้วนะขนาดเริ่มออกไปกันแล้ว แล้วปีหน้าคิดว่าจะเข้ามาอีกปะ
คือ พี่หน้าก็จอดยาวไปนู่นเลย
เออเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจองไว้ ถ้าใครชอบนะ เอ้า ขอบคุณนะครับ ผู้ช่วยตากล้องวันนี้
ได้เลย
ที่มาช่วยอายร่วมกัน
อืม
ไม่ผมอายคนเดียวอะดิ
<laughs> โอเคทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กูด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีใคร
สวัสดีจ้ะ